From the number one station, this is a story about love, a love story. Music is love,
มาถึงที่ Mojiko แล้วนะคะ
and love is music.
ท้องฟ้าสวยมากเลย
Yeah.
น้องดูสิ ได้พาคุณเอิงมาที่นี่แล้วนะคะไปเข้าไปดูข้างในกัน มีสแตมป์หยิบมาสแตมป์ดิ
ที่นี่เขาก็จะมีตัวสแตมป์นะคะ เหมือนให้ไปเก็บ location สำคัญต่างๆ มาปั๊มนะคะ ด้านใน Exhibition เขาจะไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ แต่ว่านี่ก็เป็นบริเวณด้านนอกแถวๆห้องน้ำนะ ใน Exhibition จะไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ แต่เราเอารูปจากเว็บไซต์มาให้ดูนะคะ ก็คือ Exhibition มันจะไม่ได้ใหญ่นะคะ ภายในก็จะมีภาพผลงานติดๆประดับอยู่ แล้วก็มีจำลองห้องทำงานอะไรประมาณนี้ ค่าเข้า 300 เยน แต่คือเราชอบผลงานของเขามากๆเลย มันเป็นเหมือนแบบ inspiration เป็นแรงบันดาลใจให้รู้สึกว่าอยากจะได้เดินทางไปที่ต่างๆรอบโลกได้เก็บประสบการณ์ดีๆ มีประสบการณ์ชีวิตดีๆ ที่ต่างๆด้วยกันนะคะ ก็เลยชอบมากๆเลย อันนี้เป็นของที่ระลึกที่เราซื้อมานะคะ ส่วนมากก็จะซื้อมาเป็นที่ Mojiko นะคะ แล้วก็สถานที่ที่มีความรู้สึกว่าอยากไปทำแบบนี้บ้างอะไรประมาณนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้เป็นตั๋วเข้า ดูเสร็จนะคะ ก็พยายามมาถ่ายรูปตามรอยนะคะ คล้ายๆกับภาพบนตั๋วเข้านะคะ บริเวณตึกอันนี้ แต่ถ้าเกิดจะถ่ายต้องระวังรถหน่อยนะ แต่ที่เรามาโชคดีไม่มีคนนะคะ ก็เลยถ่ายได้ ตอนถ่ายนี่พยายามใช้ขาตั้งกล้องอันเล็กๆนะ ขาตั้งมือถืออันเล็กๆที่มีบลูทูธนะ มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันก็จะมีความยุ่งยากนิดนึง คือต้องเอาขาตั้งกล้องกางออกมานะคะ บริเวณแถวๆนี้ก็จะมีมุมน่ารักน่ารักให้ถ่ายนะคะ ริมทะเลได้เห็นสะพานด้วย ก็กางแล้วก็ถ่ายให้คุ้มนะคะ
มุมนี้สวยมาก
ที่เมือง Mojiko มันจะมีความ Western ที่เป็นความแบบฝรั่งญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ ชอบมาก โอเค ได้รูปกันแล้วนะคะ เราก็จะไปหาอะไรกินแล้วก็ช้อปปิ้งขนมของที่ระลึกต่างๆกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ Mojiko เรโทรนะคะ
โซนนี้คือโซนใน harbor เนาะ จะมีของขายเล็กน้อย มี Mojiko Cruise มีอาหารง่ายๆของที่ระลึกนะ นี่ก็อาหารกินเล่น ตรงไอติมเพียบ เครปต่างๆที่ระลึกโอเค นี่ก็ยังมีของกินอยู่ นี่ Information เอาไปแปลเอาเอง ชั้น 1 ชั้น 2
อันนี้ดูฮิตเนาะ
นี่ไง คาเร่เนี่ย คาเร่ในดูอีท เลมอน ginger คือมีของกินแน่นอนนะครับแถวนี้ยังเปิดอยู่ ขึ้นไปชั้น 2 ก็คงมีอะไรอีกข้างบน นี่เดลี่
มาดูของกินของที่ระลึกขนมกันนะคะ part นี้บอกไว้ก่อนเลยว่าจะพูดคำว่าน่ารักเยอะมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า cuteness overload มันเยอะไปนะคะ อาจจะต้องปิดเสียงไปก่อนเลยนะคะ ก็มาดูกันเลย ขนมของที่นี่คือเขาทำ packaging สวยมากๆเลยอะมันจะมีความแบบฝรั่งฝรั่งนิดนึง ฝรั่งญี่ปุ่นนะคะ เค้กอันนี้ซื้อมานะ อร่อยนะ อันนี้อยากบอกว่าอร่อยมาก ตอนที่ซื้อมาใช่ป่ะ เราแกะกินแล้วก็จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนสรุปว่ามันคือที่นี่นี่เอง คือมันจะเป็นเค้กชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ filling มันจะแบบฉ่ำมากอะแล้วเหมือนมีแบบเขาเอาสตรอเบอรี่อามาโออุปั่นลงไปด้วยนะคะ อร่อยมาก ที่นี่ก็จะฮิตขนมที่เป็นกล้วยนะคะ เพราะบอกว่าสมัยก่อนที่ญี่ปุ่นไม่ปลูกกล้วย แล้วก็เวลานำเข้าอ่ะเขาก็จะเหมือนแบบนำเข้ากล้วยมาที่นี่อะไรประมาณนี้ที่นี่ก็จะมีขายกล้วย น้องคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ จะมีความแบบญี่ปุ่นฝรั่งญี่ปุ่นฝรั่ง
เคอรี่น่ารักออกรายการทีวี เอาไหม รสไหนดีอะคะ สีไหนดี Oven Bakery from Mojiko Kyushu Vegetable Oven เมนไทย อันนี้เมนไทโกะ เอาอันนี้ไหม
แกงกะหรี่อบนี้จะเป็นของฮิตของที่นี่นะคะ
น้องคนนี้นี่เขาดูดังนะ ไม่รู้ก็เขามีขนมหลายชนิดที่เป็นรูปหน้าน้องคนนี้
ชอบ packaging เขามากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นรูปสะพานเปิด น่ารักอะ
เลือกไม่ถูกเลยนะคะว่าจะเอาอันไหน packaging คือสวยงามน่ารักมากๆทุกอันเลยอ่ะ ชอบมากเลย อันนี้ก็ดูดีมากนะคะ เป็นน้องหมี ขนมต่างๆคือดีมากๆ อันนี้เราก็ซื้อมานะคะ กินแล้วอร่อยนะ เป็นเหมือนแกงกะหรี่ซองค่ะ ได้อันดับหนึ่ง เอากลับมาบ้านก็เหมือนราดบนข้าว แล้วก็ใส่ไปในเตาอบใส่ชีสนะคะ กินได้อร่อยเลยนะ เหมาะกับเป็นของฝาก
Spice ไปใส่สเต็กเนี่ย อูนิอ๋อ อูนิซอส ก้อนเมฆวันนี้สวยมากๆเลยอ่ะ
บรรยากาศดีมากนะคะ ที่นี่เดินแล้วจะ feel เหมือนรู้สึกแบบเมืองอนิเมะอนิเมะไงไม่รู้นะ เหมือนอยู่ในการ์ตูนนะคะ แกงกะหรี่อบอันนี้คือฮิตมากเลยนะคะ ที่ Mojiko บนตึกสูงๆนี่สามารถขึ้นไปชมวิวได้ด้วยนะ
ร้านโซบะร้านนี้นะคะเหมือนจะฮิต ขึ้นไปดูกัน อันนี้ไง อ๋อเนี่ยน่ากินนะอันเนี้ย อันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากิน
ร้านนี้เป็นร้านฮิตใน Instagram ของคนญี่ปุ่นนะคะ โชคดีไม่มีคิวต้องลอง
เรื่องนี้สวยมากๆเลยค่ะ โอ้ร้านนี้น่าจะต้องดัง
ร้านนี้จะขึ้นชื่อเรื่องโซบะเส้นชาเขียวนะคะ เป็นเมนูดังของเขานะ ฮิตมากใน Instagram นะ
บริการตัวเองเลยนะคะ สบาย เราสั่งอันนี้ไปนะคะ เป็นแบบเหมือนกระทะร้อนสำหรับ2คน แล้วก็อันนี้นะคะเป็นอูนางิค่ะ
บรรยากาศข้างนอกหนาวๆ เข้ามาจิบชาร้อนๆนะคะ ฟินมาก อันนี้มันจะเป็นรสชาติคล้ายๆกับเหมือนซารุโซบะ แต่เส้นเป็นชาเขียว แล้วก็จะอยู่บนเหมือนเตาร้อนนะคะ คือเส้นมันก็จะมีความแบบกรอบๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็เหมือนมีไข่สไลด์เป็นบางๆ แล้วก็มีเหมือนเนื้อสไลด์อยู่ด้านบน โรยด้วยสาหร่ายอะไรอย่างนี้นะ สามารถทานได้หลายวิธี คือจะกิน แบบไม่จิ้มเลยก็ได้ หรือจะจิ้มน้ำซุปนะคะ เป็นน้ำซอสคล้ายๆกับเหมือนซารุโซบะนะ คือเอาจริงๆ คือเราว่ารสชาติมันไม่ได้ตื่นเต้นมาก แต่ว่า Presentation มันค่อนข้างสวยนะคะ ก็ลองมากินเป็นประสบการณ์นะ เพราะเราก็ไม่เคยกินอะไรแนวๆนี้มาก่อนนะคะ ก็อร่อยดีนะ แต่คือมันไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้น ส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวหน้าปลาไหลนะคะ สามารถทานได้เป็น แบบนี้เลย ตักเป็นข้าว หรือว่าจะเป็นโรยพวกแบบผักดองอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าใส่น้ำซุปกินได้หลายแบบ อันนี้เราชอบอร่อยเลยใช้ได้เลยนะคะ นี่ก็แบบที่2ก็คือใส่พวกผัก หรือแบบที่3ก็ใส่พวกน้ำซุปลงไปนะคะ อากาศหนาวๆกินอุ่นๆ คือรู้สึกดีมากเลยอ่ะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ บอกว่าร้านที่เราไปจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีหาร้านใหม่ๆที่เป็นร้านฮิตๆบน Instagram ของคนญี่ปุ่นกันนะคะ คือจริงๆมันดีมากเลยแหละ คือหลายคนน่าจะรู้แล้ว แต่ก็อยากจะแนะนำนะคะ เผื่อมีเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้เนาะ คือใน Instagram มันสามารถ search location ได้นะคะ คือกด search สมมุติว่าเราอยู่ที่ Mojiko Station ใช่ไหม ก็กด search ไปเลย แล้วก็เลือกที่ place นะคะ คือมันจะขึ้นมาสามารถ search location ได้ว่าแบบเราอยากจะไป restaurant cafe หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ ที่น่าสนใจ สมมติว่าเราสนใจคาเฟ่ อันนี้นะ ก็เดี๋ยวจะลองกดเข้าไปดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นคาเฟ่ในละแวกนี้เนาะ สมมติเราสนใจคาเฟ่อันแรกนะคะ ก็กดเข้าไปดูได้เลย นี่ก็จะขึ้นมาคนที่ถ่ายรีวิวที่นี่ไว้ใน Instagram ของเขาแล้วแท็กร้านนะคะ ถ้าเกิดว่าเราชอบเราก็สามารถแบบว่า save bookmark ไว้ได้ คนที่รีวิวส่วนมากก็จะเป็นคนญี่ปุ่นนะ เพราะเขาเขียนภาษาญี่ปุ่นกัน แล้วก็ ค่อนข้างแบบใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดตรงนี้ไว้นะ save คือเราก็จะ save location นี้ไว้ในแผนที่ของเราแล้วนะคะ นอกจากคาเฟ่ก็คือสามารถดูร้านอาหารต่างๆได้ด้วย นี่สมมติว่าเราเห็นคาเฟ่อันนี้คัสตาร์ดน่ากิน แล้วก็มาดูว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็สามารถไปได้นะคะ ดีมากๆเลย แล้วร้านค่อนข้างอัปเดตด้วยนะ นอกจากจะ search แบบ ตามชื่อสมมติเราอยู่ ละแวกนี้อะไรเงี้ย เราก็ search ดูได้แบบแถวนี้มันมีอะไรน่ากิน โดยการซูมเข้าไปที่แผนที่นะคะ อย่างเช่นร้าน โซบะอันนี้นะคะ เราก็เจอใน Instagram เหมือนกัน เห็นคนญี่ปุ่นเขารีวิวกันเยอะนะคะ น่ากินดีก็เลยลองมาดูนะคะ ก็เป็นหนึ่งวิธีที่เราได้เจอร้านใหม่ๆที่แบบ น่ากินน่ากินที่คนญี่ปุ่นเขาชอบรีวิวการฮิตๆอะไรอย่างนี้เนาะใน Instagram ค่ะ กินเสร็จเรียบร้อยก็มาเดินเล่นกันต่อนะคะ
คาเร
แถวนี้แกงกะหรี่คือฮิตมาก
คาเรนะฮะ ก็ชั้นสอง
มีอาหารเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นเหมือนห้างเล็กๆนะคะ ก็มีอาหารมีอะไรต่างๆ ของที่ระลึกต่างๆนะคะ แกงกะหรี่แบบแขกก็มีนะ สำหรับใครชอบกินอาหารแขก เดี๋ยวจะมาเดินเล่นรอบๆบริเวณนี้กันนะคะ มีร้านลักษณะเหมือนงานเทศกาลด้วยนะ ดูน่ากินดีนะคะ แต่ตอนนี้อิ่มมากกินไม่ไหว เป็นเหมือนแบบยากิโซบะห่อด้วยแป้งนะคะ แล้วมีหน้าต่างๆ ถ้าไม่อิ่มก็จะลองกินให้แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้อิ่มมาก วันนี้หนาวแล้วก็ลมแรงมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่คนฮิตมาถ่ายรูปกันนะ แล้วก็จุดนี้นะคะที่เป็นสะพานเปิดได้ แล้วก็มีป้าย Mojiko นะคะ ตอนแรกตั้งใจจะมาถ่ายรูป แต่ว่ามันหนาวมาก นี่ตามในโปสการ์ดนะคะ แต่ถ่ายไม่ไหวแล้ว เอาแค่นี้พอ เซลฟี่ให้รู้ว่ามาถึงแล้วนะคะ จุดนี้คนก็ฮิตมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันนะ นี่ถ่ายกับป้าย Mojiko กับสะพานที่เปิดได้ค่ะ ถือว่าถ่ายแล้ว
เดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะคะ ไปที่ฮากาตะ ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นรถไฟที่ Mojiko Station ค่ะ หนาวมากๆ แล้วก็ลมแรงด้วย นี่ Mojiko Station นะคะ เดี๋ยวกลับไปพบกันใหม่ ต้องไปเปลี่ยนรถไฟที่โคกุระ
ถ้าเพื่อนมาเที่ยวก็อย่าลืมดูพยากรณ์อากาศกันด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าออกมาเที่ยวทั้งวันนะ ก็เตรียมตัวให้พร้อมว่าอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดลมแรงหรือไม่มีแดดอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะหนาวเลยนะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางไปที่โคกุระ แล้วก็ไปเปลี่ยนรถไฟกลับไปที่ฮากาตะกันนะคะ เราก็จะนั่งรถไฟคันนี้กลับไปที่ฮากาตะกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงที่ฮากาตะเลยนะคะ บ๊ายบาย
車掌は山口です。終点博多までご案内いたします。